สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับผมยายจ่อยสิพาพี่น้องนะครับไป ไปเอาหมูหมูที่มาเฮ็ดแคบหมูนะครับไปเฮ็ดแคบหมูที่ ผมเคยลงใน YouTube ไว้ว่า ผมเฮ็ดแคบหมู แต่ว่าผมบ่เคยพาไปเบิ่งหม่องผมเอาจักเทื่อนะครับเป็นสิบกิโลเป็นสามสิบกิโลแต่ว่ามื้อนี้ผมไปเอาห้าสิบกิโลเพราะว่าลูกค้าสั่งเข้ามาหลายนะครับพี่น้องอัน ผมไปเอาหมูหม่องใด ราคาเท่าใดนะครับผมสิบอกเลยพี่น้องแต่ว่าอันทางเจ้าของร้านเพิ่นก็บ่อยากให้ฮู้ดอกว่าราคาเท่าใดเพราะว่าเพิ่นก็ขายให้เป็นพิเศษนะเพราะว่าอัน เขาซื้อหลายเนาะเขาซื้อเพิ่นประจำเขาขายพิเศษ อืมผมอาจสิบ่บอกว่ากิโลเท่าใดเนาะแต่ว่าเฮาก็ ราคาสูงเติบพี่น้องนะครับแต่ก็บ่บ่สูงเท่าคนอื่นนะครับผมจะพาไปมื้อนี้ผมจะพาไปเอาหมูครับ เดี๋ยวจักหน่อยหนึงไปฮอดตลาดเนาะพ้อกันว่าเฮาสิไปซื้อของหยังแหน่ แต่ว่าไปตลาดเราต้องใส่แมสเด้อพี่น้องสิบ่ได้เปิดหน้าจังซี่เด้เพราะว่าช่วงนี้ก็ให้ใส่แมสเนาะถ้าบ่ใส่แมสเขาสิปรับเงินเอาไว้พ้อกันกับตลาดครับผมอีกจะข้าวหนึ่งพ้อกันครับผมสำหรับหมู่นี้กำลังสิออกไปครับผมไปขึ้นรถก่อนไปขึ้นรถก่อน ไปขึ้นรถก่อน อีจอยเด้อพี่น้องอีจอยเด้อนี่ คุณคุณ บ๊ายบายไปเอาหมูก่อนครับเดี๋ยวพ้อกันโอเคบ๊ายบาย พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปเอาหมูนะครับกำลังสิไปเอาหมูไปกับโชเฟอร์ คุณช่วยอยู่ อันปกติผมสิบ่กดกดเงินนี่พี่น้องที่ให้ตั้งแต่อันกับโชเฟอร์นี่กดเนาะ แต่ก็เงินนะครับเงินหาหาหานำกันนี่แหละครับแต่ว่าอันก็เอาฝากบัญชีไว้ผมสิบ่กดเงินนะครับประมาณ มันบ่แม่นคือเคล็ดลับอิหยังหรอกพี่น้องคืออันให้เขารับผิดชอบให้เขารับผิดชอบช่วงช่วงช่วงนึง ให้ให้เขารับผิดชอบนะครับผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ให้มันรับผิดชอบให้มันรับผิดชอบนำช่วงการเงินนะครับผมผมก็สิเป็นฝ่ายเฮ็ดงานฝ่ายหาเงินนะครับฝ่ายหาเงินให้มันรับผิดชอบเอาเงินเข้าบัญชีนะครับเอาเงินเข้าบัญชีนะครับค่าใช้จ่ายนะครับที่ให้ที่ให้เพิ่นหาเป็นผู้เป็นผู้เก็บเป็นผู้ดูแลนะครับผมสิออกไปใส่หยังเกี่ยวไปจ่ายหยังก็ต้องผ่านผมนะครับเพราะว่าสองคนนี่ต้องฮู้นำกันนะครับสิบอกกดเงินออกไปใส่ซุ่มสี่ซุ่มห้าพี่น้องเอาตามนี้เนาะครับผมเดี๋ยวไปฮอดตลาดเราค่อยว่ากันครับผมโอเคครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ได้เข้ามาถึงนะครับ เข้ามาถึงเขตตลาดลำปลายมาศครับด้านหน้าของเฮาก็คืออันสถานีตำรวจครับนี่คือหอพระปรางนะครับเป็นจุดเด่นของอำเภอลำปลายมาศนะครับผมที่เป็นวงเวียนอยู่หม้องนี้นะครับนี่คือหอพระปรางของเฮานะครับผม ตามนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปกดตังค์ครับพี่น้องไปไปกดตังค์ เดี๋ยวผมจะไปกดตังค์ก่อนนะครับ กดตังค์ไปเอาหมูครับกดตังค์ไปเอาหมูอันนี้เดี๋ยวกดบัญชีไหนกดบัญชีกรุงไทยหรือของตัว ออมสินมีพอไหม พอออมสินวันนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม ใส่กระเป๋าตังค์ ออมสินมันบอกพี่น้อง
ไม่ต้องล็อกครับ
มันมันมีออกเอง อันตอนนี้มาหอดอันไอ้ห้างสรรพสินค้าเจภาษาเนาะเดี๋ยวไปกดตังค์กันพี่น้อง บ่บ่ว่าฮอดบัตรหม้องใดเด้เพราะว่า บ่เคยกดจักเทื่อมีแต่ให้น้องเพิ่นกด ออมสิน จมให้เขาดอกพี่น้องจมให้ออมสินดีดีดอกเพราะว่าอันออมสินเพิ่น ระบบเพิ่นบ่ค่อยดีเนาะการแจ้งตรงแจ้งเตือนเพิ่นบ่ค่อยมี ตัวนี้เอาทางไหนเข้าวะ ทาง ทางซิมเข้า อีหลีพี่น้องบ่เคยกดโดนแล้ว ช้าแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ค่อยได้กดตังค์ ผมบ่ค่อยรู้ระบบมัน แต่กดเป็นอยู่เว้าพื้นว่ากดเป็นกดเป็นแต่ว่าผมบ่เคยมากดจักเที่ย มันคือบ่ออกมา โอ้ยออกมาแล้ว ได้เลย <laughs> กดได้ ไปพี่น้องบัดนี้พาไปซื้อหมูกันไปตามผมมา สิพาไปเอาหมูสิพาไปเอาหมู มามามา มาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดร้านกันแล้วเนาะ นะครับ อันร้านประจำนะครับตลาดสดลำปลายมาศครับผมตลาดสดลำปลายมาศนะครับผม ลำปลายมาศตลาดสดออนไลน์นะครับผมขอผมขายของอยู่หันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับผมมื้อนี้ผมมาเอาหมูนะครับ เอาจอดด้านนี้ก็ได้จอดด้านนี้ก็ได้นี่นี่มองจอดพอจอดจอดขวางไปเลยจอดขวางแบบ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 รถคันสีดำจอดนะ เห็นไหม นะครับมาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้มาถึงร้านไปแล้วนะครับผมจะมาเอาหมูมาขับตามมา ตามมาตามมา ร้านนี้ครับที่เคยเอาประจำที่มาเอาหมูอยู่นี่อยู่นี่ประจำนะครับผมเพราะว่าช่วงที่เป็นคนที่ไปเอาหมูที่ที่มากแล้วก็เป็นหมูเสียบมากนะครับเพิ่นจะมาขายราคาบ่สูงปานใดครับเพราะว่าร้านนี้เพิ่นจะขายของดี เอาหมูหน่อยครับ เอาหมู ห้าสิบโล ที่สั่งไว้เมื่อเช้านี้ อันนี้ลูกชิ้นนี่หยังนี่ ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูแล้วลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูที่ผมขายก๋วยเตี๋ยวมันมันบ่เป็นจังซี่บ่ฮู้ว่าอันนี้แซ่บหรือบ่แซ่บเดี๋ยวนี้ เอาหมูขึ้นรถครับ ห้าสิบโลห้าสิบโลซ้ำนี่ล่ะ น้อยเดียวนี่ ซอยซอยซอยเพิ่นไม่ขึ้น อีหยัง ที่ถุงลูก โอเคพี่น้องที่ถุง สิบถุงก็ถุงถุงละห้ากิโลมันทั้งหมดห้าสิบโลโอเคตามเป้าไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์เพิ่นก็พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปหั่นหมูเดี๋ยวสิพาไปเอิ้น ขอบคุณค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านนะ รถก็เล่นรถ เดี๋ยวสิพาเรียนเลย ตามมาพี่น้องตามมา เดี๋ยวสิพาไปหั่นหมูหั่นหมูแล้วสิพาไปลงช่อง ขึ้นรถเดี๋ยวสิพาขับรถไป เบากระเป๋าวงมันนึง เอาไว้พอกันอยู่เฮียนตอนนี้คือรถกลับบ้านไป โอเคพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วเดี๋ยว ไปเตรียมกะละมังเตรียมหยังใส่หมูก่อนเพราะว่าถ้าเฮาไปเฮาบ่ได้เตรียมกะละมังมันสิไปถือขี้ดินเนาะไปเตรียมกะละมังกันพี่น้องมา เฮามาเตรียมกะละมังป้า เอากะละมังอยู่หลังบ้านมาตั้งหน้าบ้านให้พ่อเนี่ยสองใบ อือ กะละมังเล็กนะ สองใบเลยลูก เอาหมูไปพร้อมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาเอาโทรศัพท์ไปก่อนจะเข้า โทรศัพท์ฝากมือกล้องไปก็ได้ดอกอ่ะ นี่ ฝากไว้พร้อมฝากเมียไปนำโทรศัพท์นำ โอเคพี่น้อง มีหลายคนถามว่าอัน อันมีอยู่เม่นเม่นหนึ่งที่มาว่าอัน คือบ่ล้างหมู ว่าซั่นว่าคือบ่ล้างหมู อันฟังเด้อ หมูไปเอามาจั่งซี้ เฮาสิมาขูด ขูดขน เอาขนออกเฮ็ดความสะอาดนะครับเฮ็ดความสะอาดขนเรียบร้อยแล้วจั่งค่อยสินำหมูที่ว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆนี่เอาไปล้าง ล้างแล้วค่อยสิเอามาหั่น หั่นแล้วค่อยสิเอาใส่ถุงนะครับ เข้าใจตามนี้เนาะ นะครับบ่แม่นว่าอัน เห็นแต่ตอนเขาเทออกจากถุงคือบ่ล้างว่าซั่นว่า อันนี้ก็ผมก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่แนะนำมาแต่ว่าอันผมก็บ่ได้บอกเนาะว่าอัน ว่าผมล้างตอนใดเฮ็ดตอนใดนะมื้อนี้ผมสิพามาขูดขนพี่น้อง เฮาไปเอาหมูมาเฮาก็สิมาเบิ่งนะครับ เบิ่งว่ามันมีขนบ่เนาะครับ เฮามาเบิ่งว่ามันมีขนหลงเหลืออยู่หม้องใดบ่เนาะครับ เฮาสิมาเบิ่งแบบนี้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ครับแล้วเฮาก็สิใส่กะละมังไว้แบบนี้ เพื่อสิเอาไปหาเวลาเอาไปล้าง นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าบ่ต้องห่วงบ่ต้องย้านเนาะครับว่าอั่น หมูออกมาคือบ่ล้างคือมาเฮ็ดเลยบ่บ่มีครับเอาไปล้าง ไปล้างล้างให้มันสะเด็ดน้ำครับถ้าเราเอาถ้าเราหั่นหั่นเป็นชิ้นน้อยแล้วเราเอาไปล้าง อันนั้นเราต้องมาผึ่งลมอีกมันสิใช้เวลาโดนครับเราเราต้องล้างแผ่นใหญ่แบบนี้เลยเนาะ หาเบิ่งแบบนี้ ถ้ามันบ่มีเราก็เอาเลย นะ เพราะว่าหมูหมูโรงงานมามันสิมันสิเนียนนะนี่มาเบิ่งมันสิบ่มีขนนะเห็นบ่ มันมันสิบ่มีขน นี่เห็นบ่มันสิบ่มีขนเห็นบ่ มันสิเนียนไปเลยหมูโรงงานนะครับ เป็นแบบนี้ แต่ว่าเราก็ต้องมาเบิ่งเนาะครับต้องมาเบิ่งมาตรวจเช็คอยู่คือเก่าล่ะว่าอันมันมีขนบ่บ่มีขนเนาะครับเวลาเราเอาไปเฮ็ดขายบ่แม่นเป็นขนกากๆเอาไปขายให้เขา มันบ่แม่นเด้พี่น้อง หมูงามครับมื้อนี้หมูงามงามอยู่ แล้วก็ทอดฟูนำมีเนื้อผสมพี่น้องเห็นบ่นี่ที่ผมบอกว่าหมูติดมันมีเนื้อผสมมันสิมีผสมแบบนี้ เห็นบ่มีเนื้อผสมเห็นบ่ มันสิมีเนื้อเป็นสันๆแบบนี้ไกลบ่โอภาพในไกลบ่ เห็นชัดบ่ มันสิมีเนื้อผสมแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นหมูกากหมูของบ่แม่นเป็นกากหมูเอาแต่หนังหมูมาเห็นแล้วครับเป็นหมูติดมันเนาะ อันนี้บ่อันนี้บ่ร้อน อันนี้บ่ร้อนพี่น้อง แต่เรามองเห็นอยู่บ่นึงนะครับเนี่ยพี่น้องมาเบิ่ง เห็นไหม นี่ครับมันมันสิเหลือเศษเหลือเลยมันเป็นแบบนี้มันสิมีขนหม้องนี่เราก็มาเฮ็ดความสะอาดมันซะนะครับ นี่ครับเฮ็ดความสะอาดมัน ขูดขนออกนะครับ แบบนี้ เห็นบ่มันก็สิบ่มีขนแล้วนะครับเห็นบ่ ต้องเฮ็ดแบบนี้ บ่แม่นว่าสิเอามาแล้วเอาไปเฮ็ดให้พี่น้องกินโลดพี่น้องก็บ่เบิ่งขนหยากากซากอยู่ก็สิว่าโอ๊ย ไอ้กากหมูยายจ่อยคือเป็นจั่งซี้น้อที่ว่า สำหรับลูกค้าเนาะครับลูกค้าที่ติดต่อมาขอซื้อเป็นกิโลเมื่อวานเนาะครับเมื่อคืนเนาะครับผม แล้วก็อันเจ้เจ้ในตลาดสดในตลาดสดเฮานี่ก็ติดต่อซื้อเป็นกิโลเนาะครับผมเพิ่นว่าเพิ่นเคยซื้อกิโลละสามร้อยว่าซั่นสามร้อยน่ะอยู่ในเขตบ้านเฮานี่ขายได้อยู่ครับ ขายได้อยู่นะครับ แต่ว่าอยู่ทางไกลนี่มันก็ ค่ารถค่าลาเนาะครับค่าไปส่งมันก็ต้องบวกเพิ่มเนาะครับผม เพราะฉะนั้น ราคามันก็สิต่างกันเนาะครับเนาะแต่ถ้ามารับเอาเองเลยนั่นกิโลละสามร้อยก็พอขายอยู่พี่น้อง มันก็ได้กำไรอยู่แต่ว่ามันได้บ่หลายเนาะ นะ เราก็เบิ่งสิครับมันมันบ่มีขนเราก็โอเคแล้ว นะครับ ห้าสิบกิโลเด้พี่น้องจากเฮ็ดจากเฮ็ด มื้อละสามกิโลสี่กิโลนะครับ จากมื้อละสามกิโลสี่กิโลขึ้นมาเป็นสิบกิโลนะครับ สิบกิโลเป็นยี่สิบกิโลนะครับ เป็นยี่สิบกิโลตอนนี้ ลูกค้าให้การตอบรับดีเนาะครับผมเพราะว่าเฮาเฮ็ดสดขายใหม่เนาะครับผมแบบสิส่งให้อันลูกค้าแบบอยู่ทั้งอันกรุงเทพกรุงไทยนะครับที่เพิ่นสั่งเข้ามานะครับผมก็คือเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาผึ่งผึ่งผึ่งลมให้มันเย็นนะครับให้มันเย็นผึ่งอากาศให้มันเย็นจักหน่อยแล้วเฮาก็ ฟ้าวแพ็คใส่ถุงเลยเพื่อรักษาความกรอบของกากหมูเนาะครับผมแล้วก็ส่งให้ลูกค้าลูกค้าก็สิได้รับกากหมูที่ยังกรอบอยู่นะครับ ที่บ่เหนียวเนาะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ได้กากหมูไปแล้วเฮ็ดจั่งใดมันเนาะมันจั่งสิมันมันจั่งสิกรอบตลอดเนาะกว่าสิกินหมดเนาะครับ ให้ลูกค้าเอาใส่กับกระป๋องกระป๋องหรือกระแอบอิหยังก็ได้เนาะครับกระป๋องอะแล้วก็ปิดฝาให้สนิทอย่าให้อากาศมันเข้ามันสิรักษาความกรอบได้เป็นเดือนพู้นครับ แต่ว่ามันสิมีกลิ่นอับเนาะครับผมกลิ่นอับ แต่ว่าถ้า อยู่ในระหว่างสิบกว่ามื้อนี่สิบ สิบห้ามื้อนี่สิบ่ทันมีกลิ่นอับเนาะครับ แต่ผมก็เชื่อแน่ว่าพี่น้องกินกินหมดเร็วกว่าสิบห้ามื้ออยู่แล้ว บ่มีกลิ่นอับเนาะครับ ถ้าอยู่ช่วงนั้นสิบ่มีกลิ่นอับพี่น้อง ผมกล้าประกันให้เพราะว่ากากหมูเฮาเนื้อหมูเฮาเอามาสดๆแบบนี้นะครับ เฮาก็สิมาล้างล้างแล้วก็เฮาสิเอามาเฮ็ดเลยนะครับผม ต้องมาต้องทอดไว้เนาะครับต้องทอดไว้ มันดีโอเคครับเดี๋ยวผมเฮ็ดได้แล้วจั่งค่อยมาพ้อกันตอนนี้หยุดไปส่ำนี้ก่อนครับโอเคครับ